ครับแล้วขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะเอาวันนี้เรามากันแบบสนุกสนานกันหน่อยก็จะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือเหลืออีก ห้า คนถูกไหมว่า เฮ้ย อีก ห้า คนเนี่ยคือใครครับที่อยากจะได้เข้าไปในรอบชิง NBA Finals มากที่สุดนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับในคลิปคลิปนี้นั่นเอง แล้วก็ต้องขอโฆษณาอีกเช่นเคยกับเสื้อยืดสีขาวดำลาย Kobe Bryant ที่ทางด้านแอดมินเป็นคนออกแบบเองนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็สามารถเลื่อนลงไปใต้ description กดไปยังลิงก์ Facebook แล้วก็สามารถ inbox เข้ามาถามทางด้านแอดมินได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฮะกดไลค์กด sub กดแชร์กระแทกเข้าไปเยอะ แต่ถ้าใครกด sub แล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับเป็นไงโอ้โหเป็นเป็นรามของจองมาก ถ้าใครกด sub แล้วไม่ต้องกดซ้ำนะเออเพราะว่ามันจะกลายเป็น unsub แทนนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่ามัวเสียเวลาเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงคนแรกครับ นั่นก็คือทางด้าน Nikola Jokic ของเรานั่นเองนะ ที่เรียกได้ว่าก็น่าจะ seal ตำแหน่ง เอ็ม วี พี Title ในฤดูกาลนี้ไปได้แล้วอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงถ้าทางด้าน Nikola Jokic สามารถพาทางด้าน Denver Nuggets เนี่ยเข้าไปในรอบ final ได้ มันจะเป็นครั้งแรกของสโมสรหรือว่าของทีมเลยทีเดียวครับ ที่สามารถเป็นแชมป์ conference นะ แล้วก็สามารถทะลุเข้าไปใน NBA Finals ได้ และทางด้านโยคิชน่าจะเรียกได้ว่าเป็นตำนานของทีมอย่างแน่นอน และตอนนี้นะครับทางด้านโยคิชเพิ่งจะอายุประมาณ ยี่สิบหก ปีเท่านั้น และแน่นอนว่าถ้าเล่นดีๆหน่อยแล้วแบบมี health หรือว่ามีสุขภาพที่ดีเนี่ย ก็อาจจะเล่นได้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียว แล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีทางด้านจามาเมเร่กลับมาไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ยังอยู่กับทีมแล้วก็ <laughs> แน่นอนว่าหลายๆ ปีต่อจากนี้ทางด้าน Nikola Jokic ก็มีแววที่จะสามารถเข้า NBA Finals ได้เช่นกันทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกครับที่ใครหลายคนหรือว่าแฟนๆ Denver Nuggets เนี่ยก็คงจะหวังมากๆแหละว่ายิ่งถ้าปีนี้เข้าไปได้เนี่ยก็น่าจะยิ่งแบบ เรียกว่าพลิกล็อกมากๆ เพราะว่าการที่เสียทางด้านจามาเมเร่ไปก็น่าจะเป็นผลอยู่ไม่มากก็น้อยเลยครับ คนถัดมาก็คือทางด้านพอลจอร์จของ แอล เอ Clipper นั่นเองครับไม่ใช่ใครเลย ถ้าใครจำได้นะครับ ในพอลจอร์จร่างปีศาจฮะที่อยู่กับอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยคือโหดมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าแบกทางด้านไม่เชิงแบกหรอก เพราะว่าในตอนนั้นน่ะทีมมันลงตัวมากๆ แล้วก็สามารถทะลุทะลุทะลุเข้าไปได้ครับ ถึงรอบ Conference Final แต่ทว่าฮะมันมีปีศาจตนใหญ่กว่านั่นก็คือเจมส์กับ Big Three ของฮีนั่นเองที่ยืนขวางหน้าเขาอยู่และตั้งแต่นั้นมาครับทางด้านพอลจอร์จเนี่ยก็ยังไม่เคยไปแตะถึงจุดจุดนั้นอีกเลยนะ เพราะฉะนั้นฮะปีที่ผ่านมาที่อยู่กับคลิปเปอร์ก็ผิดหวังไปอีกรอบ แต่ว่าในปีนี้ก็มีโอกาสมากขึ้นแล้วฮะ ได้ทั้ง championship coach ที่มาคุมทีมให้ มีทั้งคาวายเลนาร์ดแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่เก่งๆ มากมายครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจครับที่ทางด้านพอลจอร์จจะสามารถหวังถึงการเข้า Finals เป็นครั้งแรกของชีวิตได้นั่นเอง เนี่ยแหละฮะ ถ้าใครเป็นแฟนคลิปเปอร์ก็ต้องเอากำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยทางด้านพอลจอร์จด้วยนะครับ คนต่อมาไม่ใช่ใครครับ นั่นคือ Dame Time Damian Lillard ของ Portland Trail Blazers เนี่ยแหละครับ ที่เรียกได้ว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ย ที่เป็นแฟนของ Damian Lillard หรือว่า Portland เองก็คงจะรักแกมากๆ เพราะแกมีความ loyalty สูงมากๆ บอกว่าผมจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นนะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งครับ ก็คือในปี สองพันสิบเก้า ที่สามารถเข้าสู่ Western Conference Final ได้แล้ว แต่ว่าก็น่าเสียดายครับ ที่ไม่ผ่านรอบนั้นไปสักที แล้วก็รวมถึงอิทธิพลของเดมเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าส่งผลถึง Front Office ของทางด้าน Portland Trail Blazers อีกด้วยนะ เพราะว่าทางด้าน Portland เนี่ยบอกว่า โอเค ผมจะไม่เอา ซี เจ McCollum ไปไหนเด็ดขาด เพราะว่าทาง Damian Lillard เนี่ยต้องการ ซี เจ ให้เล่นคู่กับเขาครับ และ ซี เจ จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่าทางด้าน Lillard จะบอกว่า โอเค ปล่อยเขาไปได้ เนี่ยแหละครับ คือทั้งความ loyalty ความมีอิทธิพล รวมถึงแฟนๆ เนี่ยรักแกมากๆ และแกเป็นหนึ่งผู้เล่นครับ ที่มี clutch time ของตัวเองในหน้าสื่อเนี่ยมากมายหลายเกมเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เกินตัวครับ โดยเฉพาะฤดูกาลนี้ที่เล่นเกมบุกอย่างบ้าคลั่ง อาจจะพูดได้ว่าเทอร์รี่สตอตไม่สนใจเกมรับแล้วก็ได้ เนี่ยแหละฮะ ก็เลยเป็นที่มานะว่า เฮ้ย Damian Lillard ก็อาจจะสามารถมองถึง NBA Finals ครั้งแรกในชีวิตของตัวเองได้เหมือนกันเลยครับ แม้ทุกคนก็จะรู้นะครับว่ามันก็อาจจะยากสักหน่อยก็ตามที คนถัดมาครับ ผมว่าในแต่ก่อนเนี่ย ทุกคนอาจจะชอบลีลาการ dunk และการสะใจของเขาใน Lob City อย่าง Blake Griffin ที่ตอนนี้อยู่กับ Brooklyn Nets นั่นเองครับ แกใช้ชีวิตอยู่กับ Clipper นะครับ ประมาณ แปด ซีซั่นครึ่งฮะ แต่ว่าก็ไม่เคยที่จะสามารถเข้าไปใน Conference Final ได้เลย รวมถึงมีอีก สาม ฤดูกาลครับ ที่แกอยู่กับทางด้าน Detroit Pistons นั่นเอง ซึ่งก็ได้เข้า Playoff เพียงครั้งเดียวเท่านั้นฮะ เพราะฉะนั้นมีอีกหลากหลายเหตุการณ์มาก ๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของทางด้าน Blake Griffin ไปฮะ แล้วตอนนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นการที่เหมาะสมประจวบเหมาะเหลือเกินที่ทางด้าน Blake Griffin ได้มาอยู่กับ Big Three ของ Brooklyn Nets อย่างทางด้าน James Harden Kevin Durant แล้วก็ Kyrie Irving ครับ แล้วก็การที่แกเล่นเกมรับไม่ดี แต่ว่าก็เล่นเกม rebound และเกมบุกพอได้ ผมก็ไม่อยากจะใช้คำนี้ แต่ก็เหมือนคำว่าการที่จะให้คนอื่นแบก แล้วก็ตัวเองเนี่ยสามารถเข้าไปใน NBA Finals ครั้งแรกได้ มันไม่เกินจริงเลยฮะ และเรียกได้ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆซะด้วยฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอากำลังใจช่วยทั้ง Brooklyn Nets แล้วก็ Blake Griffin เช่นกันนะครับ ว่าทางด้านตัวเขาเนี่ยจะสามารถเข้าไปใน NBA Finals ครั้งแรกของชีวิตในการเล่นอาชีพได้หรือเปล่านะครับ และคนสุดท้ายที่ NBA ได้จัด rank มานะฮะ คือผมเน้นย้ำนะว่าเป็นทาง NBA เพราะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยก็คงจะใส่ชื่อ Derrick Rose เข้าไปแล้ว แต่ถ้าว่าทางด้าน Bradley Beal กลับเป็นตำแหน่งสุดท้ายครับที่ NBA เขาเขียนมานั่นเองฮะ แน่นอนว่าทางด้าน Beal ก็มีความ loyalty เหมือนทางด้าน Lillard ฮะ และในปีต่อไปครับ แกจะอายุ ยี่สิบแปด ซึ่งแน่นอนชึ่ง <laughs> ซึ่งแน่นอนครับว่าทางด้าน Bradley Beal เนี่ยก็น่าจะมีช่วงเวลา peak อยู่อีกประมาณ สาม ปี และผมว่าในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยทางเขาเองนะครับก็มีโอกาสที่จะบอกให้ทีมเนี่ยสร้างทีมเพื่อเขาขึ้นมาให้ได้ เพื่อที่จะสามารถผ่านทะลุเข้าไปในรอบ NBA Finals ครับผมว่ามันอาจจะไม่ใช่อะไรที่เกินจริง และอย่างน้อยนะครับในการที่มีสถิติย่ำแย่ที่สุดในช่วงต้นฤดูกาลของวิสาดแต่ว่าดันวิ่งขึ้นมาจนสามารถติดเพลย์ออฟเข้ามาได้เนี่ยแน่นอนว่าทีมนี้ไม่ใช่ธรรมดาฮะต้องการการพัฒนาทีมและ Bradley Beal จะเป็นแกนหลักอย่างแน่นอนครับในการที่จะพาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องตั้งคำถามอยู่อย่างหนึ่งครับว่าเมื่อไหร่และทางด้าน Front Office หรือว่าทีมของเขาผู้บริหารเนี่ยจะสามารถลงทุนหรือว่ายอมเสีย salary cap หรือว่าการเทรดต่างๆ จะได้ผลเมื่อไหร่กันแน่ฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามใหญ่ๆครับ ที่ถ้าดัง Bradley Beal เนี่ยอยากจะพาวอชิงตันวิซาร์ดเข้าไปในรอบ NBA Finals และเป็นครั้งแรกของแกที่ได้เล่นใน NBA Finals เหมือนกันนั่นเองครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะอ่าโอเค ถ้าใครชอบหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรอยากให้คนไหนเนี่ยเข้าไปถึงรอบชิง ไม่ว่าจะปีนี้ หรือในอนาคตอันใกล้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทางด้านแอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ